แล้วเมื่อกี้เขาก็ทักมาบอกว่านอนหลับไหมอะไรเงี้ยบอกนอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติ
แต่เขาก็ดีอะไรเงี้ย มันเลิกไม่ได้หรอกสี
ไม่อะเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่จริงเขาบอกว่าไปนอนในดิสไหมอะไรเงี้ยส่วนก็เลยบอกว่าไม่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 เป็นไรเลย ก็คุณก็อยู่กับคนคุยของคุณไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเรารู้สึกไม่โอเคหรอกที่จะให้คนนั้นเป็นตัวเลือกแล้วเพื่อที่จะเวียนกลับไปเวียนกลับมาก็ไม่โอเค
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเขามีคนคุยนะ
มันมันจะให้มันมันจะให้ความรู้สึกมาเหวี่ยงเพื่ออะไรอะ ตัดก็ตัดไปดิ
แต่เราว่าเขายังรักสีอยู่นะแต่เขาแบบสองจิตสองใจอะ
ไม่รู้อะ
แล้วถ้าสีทำแบบนี้สีสบายใจเหรอ
ก็แล้วแต่เขาแหละ ก็สบายใจกว่าเก่าอะ ที่มันก็ดีกว่าเก่าที่จะต้องพยายามอะ พยายามอะไรที่ไม่ใช่ตัวเราเองอะมันพยายามมากเลยนะเว้ยมันเหนื่อยนะเว้ย แต่ก็พยายามก็พยายามเพื่อให้มันไป ไปได้อะมันก็ไม่ได้เกินกำลังที่เราจะทำอะ มันก็ทำได้แต่มันฝืนตัวเองนิดๆไม่ทำก็ได้ทำทำก็ได้อะ อืมแค่นั้นเอง เดี๋ยวจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรมีใคร ก็ควรอยู่แบบนี้แหละ
ไม่รู้ดิ เผื่อบางมีบางคนชอบสีอะ แล้วเขาแบบ ถึงสีเป็นอย่างเงี้ย มารู้ทีหลังเขาก็เจ็บเหมือนกัน เพราะสีทำตามเขาไม่ได้เงี้ยตามที่ขอไม่ได้อะ
แต่เราก็ไม่เคยขออะไรใครนะแล้วทำไมต้องมาขอเราอะ มันก็แค่ปรับให้มันเข้ากันได้ไหมไม่ต้องมาขออะไรที่แบบว่า มันมันคือชีวิตเรามันคือชีวิตประจำวันเราอะ
แล้วสีทำไม่ได้เหรอเรื่องแค่นี้
หมายถึงเรื่องอะไร
เรื่องที่แบบที่เขาขอไปว่าเออเรื่องเล็กน้อยแต่เขาไม่ชอบเรื่องแบบเนี้ยผู้ชายอะ
ทำไปหมดแล้วทำไปหมดแล้วทำจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
พูดเหมือนไอปอเลยอะ
ทำจนแบบ
แบบพยายาม แบบรู้ว่าตัวเองเหนื่อยอะ
ทำอะไรอีกอะ ไม่รู้ต้องทำอะไรแล้วอะ เหลือแค่แก้ผ้าแล้วแหละ
จะบอกว่า ผู้ชายเขาไปเองนี่เหรอ
เขามาบอกเองว่าเขาจะไป ก็ต้องให้เขาไปไหมอะ ก็มันยื้อมาแล้วสองสามรอบแล้วอะ ก็เขาอยากไปก็ต้องให้เขาไป ในเมื่อเขาหลุดจากสายเราไปเขาติดสายสองครั้งสามครั้งแล้วอะแล้วเขาก็ยอมรับว่าใช่อะ เออแล้วแล้วเราต้องทำอะไรอะ เราต้องร้องไห้เพื่อเอาเขากลับมาเงี้ยหรอไม่ใช่อะ อยากไปก็ไป ร้องไห้เอากลับมายังไงเขาก็ต้องทำเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะเขาเคยทำแล้วเพราะเขามีตัวเลือกแล้วส่วนเราไม่ได้มีตัวเลือกเว้ย
หรือว่าเขาจะคิดว่าสีก็มีเหมือนกันแต่จริงๆแล้วสีไม่มี
สิไปเล่นที่ไหนนะไปเล่นประเทศไหนอะ สิบแชร์ให้เขาดูนะ แต่ว่าส่วนโทรอะจะเป็นโทร Facebook นะ เปิดกล้องตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาเดือนกว่าละเดือนครึ่งละโทรศัพท์จะระเบิดวันไหนก็ยังไม่รู้เลย เออนั่นแหละแต่มันก็ไม่ระเบิด ไปทำงานก็เอาโทรศัพท์ไปด้วย ก็ตั้ง เปิดกล้องไว้เขาก็ดูทำงานก็ดูก็แล้วแต่ ถามก็ตอบว่างก็ตอบ ว่างก็มานั่งคุยด้วย กลับบ้านก็ อาบน้ำก็เอาเข้าไปห้องน้ำแต่แหงนขึ้นไปข้างบนอ่ะแค่นั้นกิจกิจวัตรคือแบบเอากล้องเข้ามายี่สิบสี่ชั่วโมงทำอะไรก็ตั้งกล้อง กินข้าวนอน
แล้วสีรู้สึกเสียใจไหม
เล่นเกม อะไรนะ
รู้สึกเสียใจไหมที่แบบแบบเนี้ยที่เป็นแบบเนี้ย
มันไม่ได้รู้สึกเสียใจอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าต้องร้องไห้อ่ะมันรู้สึกว่าเออกูก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้ก็ ก็ต้องปล่อย ช้ำไหมก็คง ก็ช้ำแหละน่า น่าจะเสียใจแล้ววะไม่รู้อะ แต่ก็คงไม่ไม่ได้แสดงออกอะเลยไม่รู้ว่าตัวเองต้องรู้สึกยังไงอะ
เกิดอะไรขึ้นอะป๊า
มันบั๊ก
เพราะเขาก็จะแบบบ่นๆอะเหมือนเขาก็จะแบบพูดตลอดว่าคุณไม่เคยแสดงออกให้ผมรู้เลยอะไรเงี้ยอ๋อแล้วคุณต้องแสดงออกยังไงวะบอกว่าที่ทำอยู่ทุกวันมันไม่ได้แสดงออกหรออะไรเงี้ย คือมันต้องแสดงออกยังไงต้องบอกรักกันเนาะ มันไม่ได้มัน มันไม่ใช่เด็กอะ
เราทำไม่ให้ไม่ได้เหรอถ้าเขาขอแค่นั้นนะ
ถามว่าทำได้ไหมก็ทำก็บอกทุกวัน ก็บอกไม่ใช่ไม่บอกก็คือบอกตอนนอนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่